สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม MG พระนครค่ะ สาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยค่ะ และพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ พร้อมยอดจองถล่มทลาย ส่งมอบรถไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ กับตัว MG EP Station Wagon หรือตัวที่เป็น Wagon EV นั่นเองค่ะ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมารับชมในส่วนที่เป็นสีนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของอาจิจะบอกว่าดูหรูหราน่าใช้แน่นอนค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ ความสูงของรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ในด้านหน้าตัวรถของตัว MG EP คันนี้ค่ะ จะบอกว่าถึงแม้ว่าด้านหน้าจะดูเรียบค่ะ แต่บ่งบอกถึงความหรูหรามากๆเลยค่ะ และเข้ากันกับสีรถที่เป็นสีเทามากๆเลย เพราะว่าในส่วนของกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมเป็นชั้นๆแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าดูดีมีระดับจริงๆ และราคาสบายกระเป๋าด้วย ส่วนของโลโก้ตรงกลางด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับตัวจุดชาร์จไฟนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นในส่วนของที่ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ชาร์จค่ะ และก็ในส่วนของที่เป็น ดี ซี ชาร์จค่ะ จะอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เห็นที่อยู่ตรงนี้ค่ะโหเวลาไม่ใส่ป้ายทะเบียนก็ดูหรูหรา แต่ยิ่งใส่ป้ายทะเบียนสวยๆไปสักแผ่นจะบอกว่าสวยแน่นอนค่ะ มาในส่วนของไฟหน้ากันบ้างค่ะ ในตัว MG EP คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านี่เลยค่ะ ที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ นี่จะเป็นเส้นตัดสวยลงมาแบบนี้เลย และที่สำคัญค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ค่ะ ด้านล่างค่ะ จะมีในส่วนของตัวตัดเส้นด้านข้างที่เป็นโครเมียม พร้อมกับสีดำด้านในค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับหน้ารถและก็ตัวของไฟหน้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ มาดูในส่วนของล้อด้านข้างกันบ้างค่ะนี่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ยางค่ะ จะเป็นยางของ Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นจากโรงงานตามมาตรฐานของเขาเลยค่ะ สเปคยางซีรีส์ยางค่ะ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลาง ด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ จะบอกว่าทุกอนูที่เป็นสีเทาดูหรูหราน่าใช้มากเลยค่ะ มาในส่วนของตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ด้านบนค่ะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยราวหลังคาที่เป็นสีเทาค่ะ มาต่อในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ หรือผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ กับตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตกแต่งด้วยขอบด้านข้างค่ะ เห็นไหมเอ่ยที่เป็นโครเมียมตัวเส้นและด้านบนทำให้รถดู โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ ลงมาที่ล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของล้อด้านหลังตรงนี้ค่ะ ยางจะเป็นยางของ Bridgestone ส่วนสเปคยางซีรีส์ยางค่ะ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบ torsion beam ค่ะ มาต่อทางฝั่งของด้านท้ายตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์หลังที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ โลโก้ของ เอ็ม จี ด้านหลังพร้อมตัวตัดเส้นที่เป็นคิ้วโครเมียมค่ะ นี่มีตัวฟอนต์ของ เอ็ม จี อี พี มาด้วย จะเป็นสัญลักษณ์ของสีน้ำเงินที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลงมาด้านล่างกันค่ะ กับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สาม จุดค่ะ พร้อมกับด้านล่างค่ะ นี่ตัวการ์ดกันโคลนหรือการ์ดกันชนด้านหลังที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ตัวนี้ยังมีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมาด้วยค่ะ ไฟท้ายของเขาค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวจีเปิดภายให้รับชมภายในห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ มาในส่วนของห้องสัมภาระท้ายตรงนี้ค่ะ สามารถจุของสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังจุได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก เลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ในกรณีที่เราพับเบาะเพิ่มน้ำหนักตรงนี้ได้เลยค่ะ สี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลค่ะ ในตัว อี พี ทุกคันค่ะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นพรม ติดมาด้วย แล้วก็วอลชาร์จ แล้วก็ตัว ชาร์จไฟบ้านนั่นเองค่ะ นี่ สะดวกสบายน่าใช้มากๆเลย มีอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉินด้านล่างค่ะ มีแม่แรงกล่องสีแดงด้านหลังด้วย แล้วก็พับเบาะแบบ หกสิบสี่สิบ ของห้องผู้โดยสารแถวที่สองได้อีกด้วยค่ะ จะบอกว่าตอบโจทย์ในทุกๆท่านที่ชอบการไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมพื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ เข้ามาดูภายในตัวรถกัน ด้วยในส่วนของรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะไม่มีในส่วนของเพลาขับเนาะ ด้านหลังที่เป็นตัวนูนขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ด้านล่างที่เป็นแบบเรียบเลย อาจิว่าแบบนี้ดีค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆมากเลยว่าเวลาขึ้นจะได้ไม่สะดุดนั่นเอง มาในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ อ่า ด้านหน้าของอาจิที่เป็น legroom ค่ะ กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย headroom ค่ะ ไม่ติดไม่ชนค่ะ ยังสามารถเอนเบาะปรับเบาะไปทางด้านหลังได้อีก นี่ นี่ อันนี้อาจจะมีในส่วนของที่เขาติดด้านหลังไว้เนาะ อ่า ยังสามารถพับเบาะเป็นแบบ หกสิบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระท้ายได้ด้วยค่ะ ตรงกลางด้านนี้ค่ะ เราสามารถดึงตัววางที่เท้าแขนของผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ได้เลย เป็นหนังสีดำพร้อมช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำสองจุดค่ะ มาทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้กันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางของไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์สมาร์ทโฟนค่ะ ช่องวางของด้านหลัง เพื่อจะได้หยิบจับได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ มีช่องใส่เอกสาร นี่ นี่เวลาก้าวออกก็สบายเช่นเดียวกัน โอ้ย ที่รองน่องก็ดีมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะ ด้านบนตัวนี้จะเป็นโครเมียม ตัวตัดขอบที่เป็นสีเทา แผงประตูตรงนี้ค่ะ จะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีขาว ด้านล่างตรงนี้สามารถกดได้เลยค่ะ สามารถวางมือได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลย ด้านล่างก็จะมีช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านข้างค่ะ มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้ากัน ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้ค่ะ นี่ตัวเปิดก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน มีตัวหนังทางด้านบน แล้วก็ตัวที่เท้าแขน ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะมีช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด แล้วก็ช่องวางของวางเอกสารด้านข้างค่ะ ไปในส่วนของฝั่งของคนขับกันบ้างค่ะ นี่ตามอันจีมาเลยค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่สามารถเปิดประตูออกมาแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ แผงประตูด้านข้างฝั่งของผู้โดยสารด้านคนขับฝั่งด้านนี้ค่ะ ด้านบนกับด้านล่างก็จะเป็นที่เท้าแขนหนังสีดำตะเข็บด้ายสีขาวค่ะ พร้อมปุ่มฟังก์ชันด้านบนที่มีเป็นตัวล็อกรถและก็ตัว unlock ค่ะ ตัวเปิดที่เป็นโครเมียม พร้อมปุ่มฟังก์ชันกระจกที่เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของไฟในตัวล็อกกระจก เพื่อไม่ให้เด็กๆที่นั่งด้านหลังค่ะ เปิดกระจกแล้วเกิดอุบัติเหตุเนาะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัววางขวดน้ำอ่าช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด แล้วก็ช่องวางของวางเอกสารด้านข้างค่ะ ใช้งานได้สะดวกสบายเลย นี่ ก้าวเข้ามาภายในห้องผู้โดยสาร จะบอกว่าเบาะดีมากๆเลยค่ะ มีในส่วนของที่วางน่องแบบนี้แล้ว และยังทำให้รับกับสรีระของอาจิมากๆเลย นี่ ปรับ ตามความต้องการได้เลย ปรับเอน เดี๋ยวดูการปรับเอนว่าปรับได้เยอะแค่ไหน โอ้ ก็ปรับนอนได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือขอผ้าห่มกับหมอน <laughs> สักคู่หนึ่งแล้วนอนแบบนี้ได้สบายเลย อาจิพูดจริงๆเลยนะ เบาะเขานิ่มมาก แล้วก็นอนได้สบายเลย นี่ไม่อยากไปจากเบาะเลยค่ะ มากันที่พวงมาลัยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน นี่ดูทิศทางการปรับพวงมาลัยกันค่ะ ตรงนี้สามารถปรับได้สองทิศทางค่ะ พวงมาลัยนี่เวลาเราจอดอยู่แล้วก็รู้สึกพวงมาลัยเขาโอเคเลย มาทางฝั่งด้านขวากันบ้างค่ะ ช่องปรับอากาศด้านบนที่มีตัวตัดถึงสองช่องเลยทีเดียวค่ะ ด้านบนก็จะเป็นสีเทา ส่วนตรงกลางด้านนี้ก็จะตัวเป็นตัวตัดเส้นให้ดูง่ายและใช้งานง่ายค่ะ ตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้ารถถึงสามระดับ มีปุ่ม Push Start แล้วก็สัญลักษณ์ตัวเปิดฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าเนาะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าต้อง เอ็ม จี Station Wagon หรือ Wagon อี วี คันนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น่าใช้ที่สุดค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอาจีทำการ สตาร์ทเครื่อง อ่า ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลย รถยนต์ไฟฟ้าที่เงียบมากๆเลยค่ะ นี่ หน้าจอมาตรวัดค่ะ จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ซ้ายขวาจะเป็นเข็มในส่วนของวัดรอบและอัตราเร่งการใช้งานของ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านหน้าตรงกลางค่ะ จะเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เพื่อบอกข้อมูลแสดงผลต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการก้าวเข้าเกียร์ แบตเตอรี่การใช้งาน พลังงานของแบตเตอรี่ค่ะ จะอยู่ทางด้านหน้าเลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมกับตัว ฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายที่สามารถรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Cruise Control แล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ มีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยตรงกลางค่ะ ที่พวงมาลัย ด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ไฟส่องสว่างในการใช้งานนั่นเอง มาต่อกันที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ ด้านบนค่ะ ตกแต่งด้วยคอนโซลที่ดูหรูหรามากเลยด้านบน เป็นลวดลาย เป็นตารางเนาะ แล้วก็ตัวช่องลม ที่เป็นสีเทาค่ะ ปกติเวลาเราปรับพับลงตรงนี้จะเป็นสีดำ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเทา ดูหรูหราน่าใช้มากค่ะ มาทางฝั่งด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ที่มาพร้อมกับรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ นี่สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลย มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีในส่วนของตัวรถค่ะ สามารถตั้งไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้ได้เลย มี Comfort มี Driving มี Factory การตั้งค่าระบบต่างๆ เนาะ ทางด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เราด้วย มีเพิ่มเสียงลดเสียง ให้ใช้งานง่าย จะบอกว่าอยากเปิดลำโพงให้ได้ฟังมากเลย เมื่อกี้เสียงเพราะมากค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะมีช่องตัวเปิดปิด ฝาเปิดปิดที่เป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวจับที่เป็นโครเมียมค่ะ ดันขึ้นไปก็จะมี power outlet charge ค่ะ ทางด้านนี้หนึ่งจุด มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุด มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของระบบปรับอากาศค่ะ ที่เป็น แบบนี้เลย มีไอคอน นี่ ตัวนี้ ในการปรับใช้งานมีปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมิ โอ้ โห จะบอกว่าพัดลมแรงมากๆเลยค่ะ มีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ลงมาด้านล่างค่ะ กับเกียร์ค่ะ จะไม่เป็นแบบคันเกียร์แล้วเนาะ จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ เกียร์เป็นแบบใช้การทำงานแบบหมุน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ค่ะ ใช้งานได้ง่าย นี่ จะบอกว่าในส่วนของเกียร์นี่ดูหรูหราน่าใช้มากเลยค่ะ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮค่ะ ช่องวางของ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำที่เป็นแบบ ไต่ระดับค่ะ มีระดับที่ด้านบนและด้านล่าง และยังสามารถวางกุญแจในช่องได้เลย ในกรณีที่เวลาถ่านอ่อนหรือถ่านหมดเราสามารถใช้ตรงนี้ได้ค่ะ วางไปตรงนี้เลย มันจะมีสัญลักษณ์บอก แล้วก็สามารถทำการสตาร์ทตัวมอเตอร์ไฟฟ้าได้เลย ที่เท้าแขนตรงกลางค่ะ เป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีขาว พร้อมกับช่องกล่องใส่ของตรงกลางค่ะ นี่ช่องใส่ของตรงกลาง เบาะฝั่งทางผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังตั้งแต่หัวหมอนจนถึงด้านล่างเลย มาพร้อมกับรูระบายความร้อนค่ะ จะบอกว่าเบาะทั้งฝั่งของคนขับ แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารนี้จะเป็นเบาะขนาดใหญ่ค่ะ มีตัวรองน่องมาให้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ ทางด้านหน้าก็จะมีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือตัวนี้จะเป็นแบบหน่วงเลย มาต่อกันที่ด้านบนกันค่ะ ก็จะมีที่บังแดดพร้อมกระจกค่ะ นี่มีกระจกสองฝั่งเลย ใช้งานง่ายเลย มุมมองของการมองกระจกด้านหลังค่ะ กระจกก็ค่อนข้างใหญ่ตามมาตรฐานเลย นี่มองมุมเปลี่ยนทิศทางมุมมองการมองด้านหลังได้เลย ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร โอเคค่ะ ในนี้ค่ะ เขายังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถลของรถค่ะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และมีในส่วนของระบบ Cruise Control มาด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมด้านหน้าตัวรถกันค่ะ นี่ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวอาจีเปิดฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถให้ดู อ่า นี่ค่ะ โอ้ นี่ทาง เอ็ม จี ค่ะ เขาได้ทำการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวฝาครอบมาค่ะ ด้านหน้า เห็นไหมเอ่ย จะอยู่ทางด้านนี้เลย แต่แผ่นฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังอยู่ค่ะ นี่ทางด้านนี้ มีให้เป็นแบบเสร็จสรรพเลยค่ะ นี่ มาดูในส่วนของการทำงานของแบตเตอรี่หรือมอเตอร์ไฟฟ้ากันค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous Motor ค่ะ พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed ค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบตเตอรี่ Lithium-ion ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวค่ะ หัวชาร์จแบบ Combined Type ทู และ Quick Charge ค่ะ แบบ ซี ซี เอส วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งค่ะ โหจะบอกว่า เป็นรถยนต์รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะ ในตัว MG EP หรือ Station Wagon คันนี้ค่ะ ราคาจับต้องได้อยู่ที่ เก้าแสนแปด เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ พร้อมกับ จะบอกว่าทางโชว์รูม เอ็ม จี พระนคร สาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบลูกค้าทุกท่านที่สนใจในตัวรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม MG เพชรเกษมอ้อมน้อยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิพาทุกท่านมารับชมในตัว MG EP Station Wagon คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อาจิขออนุญาตแนะนำที่ปรึกษาการขายที่ไว้ใจได้ของทางโชว์รูม MG พระนครสาขาเพชรเกษมอ้อมน้อยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลล์ปุ้มปุ้ยนะคะ ถ้าสนใจ พี เอช อี วี เอ่อรถไฟฟ้าของ MG นะคะ ติดต่อปุ้มปุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สาม สอง สาม เก้า สี่ ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ